สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับอยากจะดีดพิณเป็นนะครับ ลำซิ่งลำยาวของเฮานะครับเมื่อนี้กะ นะครับต่อจากคลิป ที่ลงไปเมื่อกี้นี้นะครับต่อจาก อี พี ที่สามร้อยนะครับ คลิปนั่นนะครับผมแนะนำให้ดีดแบบนี้นะครับลูกยาวลำซิ่งนะครับนะ นะครับบัดนี้คลิปนี้นะครับเข้ามาต่อ นะครับ พอลงมาโดสูงแล้วก็ มันนี่ก็ลา ลาใส่สอง แล้วก็ลงเล นะครับแล้วก็ลา มี นะครับ โดตอนแรกนะครับต่อจากคลิปที่แล้วแล้วก็ลาเล นะครับลามี แล้วก็ นะครับพอหอนมีมีแล้ว ลาโด ลาเลลาโดมีโดเรลาโดนะครับ มี ลาโดลาเล ลาโดมีโดเรลาโดนะครับ อ่านะครับอ่ะโด ลาเล ลา มี ลาโดลาเลลาโดมีโดเรลาโด ลา เลลาโดมีโดเรลาโดนะครับ อ่ะบัดนี้นะครับ เฮาสินำไปต่อ กับคลิปที่ผ่านมานะครับลองมายาวต่อกันฮอดหมองนี้เบิงนะครับสำหรับโน้ตนะครับจดเอาตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับเนาะ นะครับทันบ่ครับนะครับทันบ่ นะครับมองนี่มันก็สิเร็วๆเน่จักหน่อยนะครับเนาะเอาลองไหมนะครับอีกจักรอบนึงนะครับเนาะลองเบิ่งแล้วก็ลองสังเกตแล้วก็เอาไปประยุกต์ใส่เอานะครับเนาะ นะครับแถมมาหมองนี่อ่าเอออ่ามีโดเลลาโดมีโดเลลาโดมีโดเลลาโดนะครับ นะครับให้เฮาฝึกแบบว่าจากภาษาให้มันคล่องแล้วจังเอามาเข้าจังหวะนะครับเนาะกะสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดมัก ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ นะครับในการทำงานนะครับจะได้เฮ็ด ออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ ไว้ถ้า นะครับไปหาข้อมูลนะครับเนาะไว้สืบสานต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ